โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะกันครับผมนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ปีใหม่แล้วนะฮะโอ้โหวันนี้ปอน
ฮะ
ปีใหม่เรามาสุ่มผลกันดีกว่า
มันไม่มีตังค์
<laughs>
ไม่มีตังค์ทุกรอบเลย
มาครับผมจะมาสุ่มผลนะฮะ เฮ้ย
แต่ว่าถ้าได้ผมไม่
ถึงเวลายังเอ้ยได้แล้วไปครับผม
ถ้าได้ผมทีเล็กขอ
เฮ้ยสปริงเอาปะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
<laughs>
ยังไม่มียังไม่มี
โคตรเกลือ โอ้ยปีใหม่ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะฮะ
อ้าวมีแล้วเนี่ย
<laughs> ก่อนนี้ก็เป็นรหัสทีเร็กของผมนั่นเองโอ้ยกว่าจะฟาร์มให้มาร์ทครบนี่มันนานจริงๆเอ้ยแต่แป๊บเดียว นะครับผม
เดเต้
ฟาร์มทีเร็ก
เขาอยู่กลุ่มโจรสลัดไป
ได้เอ้ยใครมันเอาสปริงให้กูอีกอันนี้
ไอ้น่ะไอ้สีชมพูน่ะ
โอ้ย
ถ้าคุณเขา
เขากลุ่มโจรสลัดเหรอเดี๋ยวค่อยท้ายคลิปดีกว่าหลังคลิปดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ หนึ่งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมทีเล็ก vs พระนั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าผลใหม่ปะทะพระสุดตึงนะฮะ
เสื้อมันเปื้อนเลือดเลย
<laughs> เห็นเขาบอกว่า ทีเล็กก็คล้ายๆพระหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ไม่คล้ายเลยอะ
ใช่เปล่า
ได้
อาจจะลองไปหนึ่งหนึ่งกัน ไปเลยผมคิดว่าทีเร็กน่าจะตึงกว่าพระนะ
เฮ้ยเอา
แต่ตอนเนี้ยมันอยู่ที่ฝีมือละ เพราะว่าพี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งก็คือกากนั่นเองนะฮะ
มังกรยังแพ้เลย
อะไร
หรือเปล่า
อะไรอ่อนให้หรือเปล่าไม่รู้ลืมไปละไอ้เหี้ย เอายัง
แต่คิซึเนะต้องแพ้พาแพ้
แปลงร่าง แปลงยัง
แต่ไม่ได้แปลงร่างอะ
มาดิแปลงแล้วเนี่ย
แปลงได้เหรอเรือหมดปะ
ไม่รู้ว่ะลองบวกกันไปก่อน ไปไหนไปไหน
ไม่ใช่ได้
ไปไหนไหน โอ้ยมันทำไมมันลอยวะ
ใครลอย
ลงมาดิแน่จริงอะน้อง
ก็ ก็เลย
ลงมาดิ โอ้ยโดดหนี
ไม่
โดดหนีไปไหน
บอกมัวแล้วตอนเนี้ย
อะไร มันมี skill กัดด้วยนะฮะ เอ้ยไปไหนวะ เอ้ย
ไม่เล็งอย่างยากอะพี่
อะไรวะ
ไม่
ตัวทีเล็กเหรอ
เออเล็งอย่างยากมันเขียวเกินหรืออะไรใบกัญชาเลย
เฮ้ย มันก็ตัวใหญ่อยู่เด้อ
มันตัวเล็กกว่าพระเยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่ นี่ไงกัดอย่างนี้ไงครับ
โอ้โหเยอะกูโดน
ครับ
โอ้ยภาพกูเป็นไรอ่ะ
อะไร โอเค
เหี้ย
โอ้ยโอ้ยมาดิมาดิมาดิ เผาวีซีเอ้าไอ้เหี้ยแปลงร่างไม่ได้เหรอ ฮะ
จบแล้วจีจี
เดี๋ยว ฮะ อ๋อ ไอ้ขี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้นะโอ้จะทำเผ่าวีซีไง
ต้องเป็นคนก่อนปะ
เออ โอ้ กูก็ว่าอยู่ เอาใหม่ ไอ้เหี้ย งงเลยไปฝั่งนู้น
กูขอไม่เป็นพระดีกว่าไว้จะมาเล็งยากหายเลยเหลืองอีกเลย
เมื่อกี้คือพี่แพ้ใช่ไหม
เออ
โอ้
ตีเลย
อะไร
ไปกูขอเป็นคนว่าไงอ่ะ
วะ อุ้ย นี่ เอออย่างเงี้ยถึงจะแปลงได้
ไอ้เหี้ยบอกวิธี ของเนี่ยด้วย
ฝั่งเนี้ยวีซี
แล้วกูติด
ไอ้เหี้ยมันแปลง
ออร่า โอ้ย
โอเคโอเค ปัง โดนนะฮะ มาดิมาดิ โอ้ยผมลืมนะเมื่อกี้นี้ กูก็กด V4 ไปเถอะไอ้เหี้ย สรุปแล้วคือยัง
ต้องเป็นคนก่อน
<laughs> กัดมันดิน้อง เรียบร้อยโอเค
จบแล้วโอเคภาพไปเลยด้วย
เออมันติดสถานะเหยื่อเว้ย ต่อ เออตาสุดท้าย
มันแบบเดินช้าเลย
เออมันติดสถานะอันนี้ติดอะไรก็ไม่รู้ แปลงร่างหรอ แปลงร่างแล้วโดนอีกแล้ว
เฮ้ยน่ารักว่ะ
อะไรตะมุตะมีครับ
แล้วต้องเอ้าทำไมดาบกูไม่มีอ่ะบ้าอีกแล้ว เอ้าพี่เต้
นะ
ดาบกูไม่มี
เอาไม่แปลงเป็นคนก่อนดิ
เอ้าเหี้ยบ้า
บักเฉย มีปะ
ไม่มีอ่ะแต่มันคน
รีเซ็ตดิ
เอากูติด ไอ้เหี้ย
<laughs> บักเลย บักเฉย
แล้วกูเดินเนี่ย
อ้าว
เอ้า
หัวพี่ขาวด้วย ได้ยัง น้องถือดาบดิ
ทำไมมันอย่างนี้วะ
เออรีตัวดิ
ไอ้เหี้ย
เสียค่าหัวเฉย โอ้ยไม่เป็นไรอะรอปอนก่อนนะครับผม
ไอ้สาร
มาดิเร็วถ้าเป็นทีเร็กน่าจะช่วยดันพาได้ไหมปอนคิดว่าไง
เอาดิ
ไม่หมายถึง คิดว่ามันสามารถ ช่วยพระดันได้ไหม
ได้
ลงดันกับพระได้ใช่ไหม
ได้ได้
ช่วยพระได้
ได้แต่ต้องเก่ง
สบาย ใช่จริงเพราะว่าลงดันพระแม่งอึดจัด กว่าแม่งจะตาย
เพียงสองคนก็ได้นะ
อะไรกันแหละ
พระเอ้ยไดโนเสาร์กับพระ
สองคนนี่เหรอ
ได้
เดี๋ยวคลิปหน้าไหมคลิปหน้าเราลองไปลงดันไหม
เออหนูใช้พระอยู่แต่มัน skill เดียว
เดี๋ยวพาไปลงดันนะครับผม ไปมันแปลงไม่ได้วะไม่เป็นไร โอเคตียากเว้ยตียากเว้ย
ไม่แปลงร่างอ่ะ
ยังแปลงไม่ได้เว้ย มาดิ มาดิ
แปลงแน่
แปลงแล้ว เฮ้ยไปไหนวะ โอ้โห
อยู่ดีคือก็ลอย ผลทีเล็กแบบ อึดจัดเฮ้ยไม่ได้เยอะ ไม่ได้เดี๋ยว เสียข้าวหวยอีก
กลัวอะไรวะแค่ค่าหัวมันทำอะไรไม่ได้หรอก อ่ะค่าหัวมึงไปทำอะไร
เอาอะไร ดูดิข้างหัวตอนนี้คือเท่าไหร่วะ แบบอยู่อย่าตี
เอา
2,400,000เองโอ้
มันก็มึงจะเก็บไปทำอะไรวะค่าหัวเนี่ย
กูลืมเปิดหาขี้อีก
ไม่โดนมันเลยเอ้ยกัดแล้ว
ตาย
อ้าวจบแล้ว เอาใหม่ไหม
เอาดิ
มันงงๆว่ะ ไอ้เฮียตีกันเนี่ยงงๆ เหยียบยัง ไอ้เฮียตีงงๆเอาแบบไม่แปลงร่างไหม
เออ กู
โอเค
ไม่ประโยชน์เลยดิกูไม่แปลงมาก
เอา จะเอาไง แปลงไหมสรุป
ไม่แปลง
อ้าว
แปลงบน
เพราะว่าจะได้สะอาดอะไร
แปลงสองอะไรวะ แปลงสอง
มาดิ นี่ก่อนกูจะฟาร์มฮาร์ดโคร์ถอย เฮ้ย
นี่ skill อันผ่อน ไอ้อันนี้มันช้ามากเลยอะ
สกิบิดิโดโดโดเยเยส อะดิน้อง โอ้ย
ไอ้เหี้ย ข่าวแย่
หาย มีก็ต้องเปิดดิครับ มีจะเก็บไว้ไหม
โอ้ยเหี้ย กูตียาก
เรียบร้อย จบเฮ้ยเฮ้ย นี่ หนีมาด่า เรียบร้อยก็สรุปแล้วก็ทีเร็กนะฮะ
เอ้า กูบักเย่
ไปเจอกันที่คาเฟ่ดีกว่าปอนโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่กันที่เรียบร้อยนะฮะปอนอยู่ไหนวะ
กำลังมา
V4 ยังไม่หายเลย แต่เท่จัดเลย
เข้ากลุ่มเลยเนี่ย
เดี๋ยวดิเข้ากลุ่มก่อนก็ได้นะ ชื่อ เชิญแล้ว
เย่
โอเคปอนอยู่กลุ่มโจรสลัดเรียบร้อย มีค่าหัวเท่าไหร่วะน่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่7 ล้านกว่า
โอ้ยเหี้ยค่าหัวเท่ากันหมดเลย
ฮะ
เหลือแต่ไอเนี่ยคนเดียวอะ
จริงเหรอ ไอ้ยานี้300,000วะเนี่ย
โอเคครับผมก็ ปีใหม่แล้วเนาะก็ขออนุญาตอวยพรแล้วกันนะ อวยพรแทนปอนแล้วก็ อวยพรผมก็อวยพรด้วยนะครับผม อวยพรแก่คุณผู้ชมนะฮะ ก็ปีใหม่แล้วนะผมร่ำร่ำรวยๆ นะครับผมมีความสุขเยอะๆนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะฮะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม สิ่งแย่ๆก็ให้มันพ้นไปจากชีวิตเรานะฮะ
ไม่ถึง
ปอน เดี๋ยวดิมายืนก่อนยืนอวยพรกับคนดูก่อน ยืนอวยพรให้คนดูก่อนอยากจะอวยพรอะไรให้แก่คนดูครับ
อย่าพอ
อวยพรดีๆนะปีใหม่แล้วเด้อ
เออ
อะไรเรา
อะไรวะ ไม่รู้อะ
โอ้ ก็ใครที่เรียนอยู่นะขอให้ นะเรียนเก่งแล้วก็ใครที่ทำงานอยู่
ใครที่เล่น Blox Fruits อยู่ขอให้ได้เหมือนช้าง
โอ้ ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้ ได้เงินเดือนเยอะๆนะครับผมใครที่หางานก็ ให้ได้งานดีๆนะครับผมได้อะไรทุกอย่างขอให้ได้สมปรารถนาสมหวังกันทุกคนเลยนะผมที่ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณคนดูนะที่ดูคลิปเรามา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะผมนี่ก็เป็น คลิปแรกของปี 67 นะครับผมมาขอบคุณคนดูนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมานะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะ อยู่ต่อไปกันเรื่อยๆนะฮะผมทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย อยู่กันอีกหลายๆปีเลยนะครับผม โอเคนะครับ ปอน
อะ
ไปยัง ปิดคลิปดิปีใหม่แล้วปิดคลิปหน่อย
คืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ฝากกดซับสไครต์กดไลค์หน่อยเหรอน้อง มาดิ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
สำหรับคลิปนี้อะไรพูดดิ
ขอตัวลาไปก่อนเถอะสวัสดีครับ
โอ้ อะไร โอ้ยบ๊ายบายครับคุณผู้ชมปีใหม่มีความสุขกันมากๆนะครับผม
ปีใหม่เอาตังค์ไว้เติมเกม
โอ้โห